เรื่องศึกแย่งฝน ณ ท้องฟ้าเหนือดินแดนของเมืองแห่งหนึ่งที่เคยสดใส บัดนี้กลายเป็นสีเทาหม่นอมส้มราวกับแผ่นเหล็กที่ถูกเผาไฟ แสงแดดแผดเผาลงมาจนแผ่นดินปริแยกเป็นรอยโหว่ลึกราวกับปากของอสุรกายที่กำลังหิวกระหายน้ำ เป็นเวลา7 ปีแล้วที่ไม่มีหยดน้ำจากฟากฟ้าตกลงมาสัมผัสพื้นดิน สระน้ำที่เคยเต็มเปี่ยม แม่น้ำสายหลักที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตและทะเลสาบอันกว้างใหญ่ บัดนี้เหลือเพียงแอ่งโคลนแห้งกรังที่มีซากปลาขาวโพลนพ้นดิน กลิ่นอายของความตายคละคลุ้งไปในอากาศที่ร้อนระอุ ต้นไม้ขยับกิ่งก้านแห้งเหี่ยวเสียดสีกันดังแกรกๆ คล้ายกับเสียงหัวเราะเยาะของมัจจุราช ท่ามกลางฝุ่นคลุ้ง มีขบวนแห่แหนทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ผู้คนที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกพากันแบกเครื่องเซ่นสังเวย ท่านเทพเจ้าได้โปรดทอดพระเนตรลงมาด้วยเถิด เสียงชายชราคนหนึ่งตะโกนก้องก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้นทราย ลูกช้างทำทุกอย่างแล้ว ถลกหนังสัตว์ป่าสังเวยด้วยเลือดและหยาดเหงื่อ เหตุใดท่านจึงยังเพิกเฉย ชายหนุ่มอีกคนถือค้องใบใหญ่ ระดมตีจนมือแตกเลือดซิบๆ เสียงลั่นดังตึงๆ แข่งกับเสียงเครื่องดนตรี ส่งเสียงให้ดังเข้าไว้ ให้ดังไปถึงชั้นฟ้า รวมพลตีเกราะเคาะไม้ให้เร็วเข้า ถ้าสวรรค์ไม่ได้ยิน เราจะปลุกท่านด้วยเสียงร้องไห้ของเราเอง ส่วนผู้หญิงกลุ่มหนึ่งก็ก้มลงกราบไหว้รูปเคารพที่ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ผิวหนังของพวกเธอไหม้เกรียมจากการตากแดดเป็นเวลานาน7 ปีแล้วนะแม่จ๋า น้องข้าแทบจะไม่มีแรงหายใจแล้ว เด็กสาวคนหนึ่งสะอื้นไห้ไร้น้ำตา เพราะร่างกายแห้งผากเกินกว่าจะผลิตน้ำตาออกมาได้ แต่ไม่ว่าเสียงค้องจะดังเพียงใด เสียงกรีดร้องจะโหยหวนแค่ไหน หรือพิธีกรรมจะสยดสยองเพียงใด ท้องฟ้าก็ยังคงนิ่งสนิท ไร้ซึ่งวี่แววของเมฆฝน มีเพียงเงาของนกแร้ง ที่บินวนเวียนคอยจังหวะ ที่สิ่งมีชีวิตสุดท้ายจะสิ้นลมหายใจลงสู่พื้นดินที่แตกระแหง ท่ามกลางซากปรักหักพังของโลกที่กำลังล่มสลาย ราชาคางคก ผู้นำแห่งสรรพสัตว์ที่มีผิวหนังตะปุ่มตะป่ำสีนิล ได้กระโดดขึ้นไปยืนบนยอดหินที่สูงที่สุด เขามองลงไปยังทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่หลายล้านชีวิตที่พากันมาชุมนุมด้วยความหวังสุดท้าย พวกเรา ราชาคางคกแผดเสียงก้องกังวาน พวกมนุษย์พ่ายแพ้แล้ว คำอ้อนวอนของพวกเขากลายเป็นเพียงลมปากที่ไร้ความหมาย บัดนี้ถึงเวลาที่พวกเรา เหล่าสัตว์ที่มีสัญชาตญาณแห่งการอยู่รอด จะต้องทวงคืนหยดน้ำจากเทพเจ้าด้วยกำลังของพวกเราเอง เมื่อสิ้นเสียงก็มีเสียงโห่ร้องดังกึกก้องปานแผ่นดินไหว สัตว์ทุกตัวต่างยอมสละชีวิตเพื่อแลกกับหยดน้ำเพียงหยาดเดียว กองทัพช้างพลายนำขบวนก้าวเท้าแต่ละก้าวทำเอาแผ่นดินสั่นสะเทือนตามมาด้วยสิงโตเสือโคร่ง และฝูงกระทิงที่ดวงตาแดงก่ำพวกเขามุ่งหน้าสู่ประตูสวรรค์ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ พลายใหญ่แผดเสียงแปรน พร้อมชูงวงขึ้นฟ้า ส่งฝนลงไปให้พวกเรา มิเช่นนั้นเราจะพังวิมานของพวกท่านให้พินาศ แต่คำตอบที่ได้กลับมาเป็นเสียงแซ่สวรรค์ที่หวดลงมาดังสายฟ้าฟาด เสียงเคี่ยนตีดังสนั่นหวั่นไหว บรรดาเหล่าเทพต่างหัวเราะเยาะ พวกเจ้าสัตว์เดรัจฉานหน้าขนกลับลงไปกินฝุ่นข้างล่างเสียเถิด สิงโตและเสือผู้เกรงขามต่างถูกขับไล่กลับมาด้วยบาดแผลฉกรรจ์และสภาพสะบักสะบอม เมื่อยักษ์ใหญ่พ่ายแพ้ราชาคางคกจึงสั่งการใหม่ นกทุกสายพันธุ์และแมลงที่มีพิษพวกเจ้าจงบุกเข้าไป ท้องฟ้ามืดมิดลงด้วยฝูงนกยักษ์และฝูงผึ้งนับล้านที่บินทะยานสู่เมฆา แต่เทพเจ้าเพียงสะบัดหัตถ์เปลวเพลิงสุริยะก็ลุกโชนขึ้นเผาไหม้ท้องฟ้า พวกแกมันก็แค่แมลงเม่าบินเข้ากองไฟ นกหลายหมื่นตัวตกลงมาเหมือนห่าฝนที่ร้อนแรง ร่างของพวกมันไหม้เกรียมเป็นเถ้าถ่านก่อนจะถึงพื้นดินกลิ่นไหม้ของขนนก คละคลุ้งไปทั่วชั้นบรรยากาศความหวังสุดท้ายนั้นกลายเป็นโศกนาฏกรรม ไปเจ้างูและบุ้งใช้พิษและขนคันของพวกเจ้าลอบเข้าไป ราชาคางคกสั่งการด้วยความแค้นใจ งูยักษ์เลื้อยผ่านก้อนเมฆอย่างเงียบเชียบบุ้งนับแสนตัวคืบคลานไปตามเสาวิมานแต่เหล่าเทพกลับใช้เท้าเหยียบย่ำและใช้มนตราปัดเป่าจนพวกมันแหลกลาน ร่างของงูถูกสับเป็นชิ้นๆตกลงมาสู่โลกมนุษย์พร้อมกับความหวังที่ริบหรี่ลงทุกที ราชาคางคกมองดูความพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยดวงตาที่นิ่งสนิทท่ามกลางเสียงคร่ำครวญของสัตว์ที่รอดชีวิต ท่านราชาเราเสียพี่น้องไปเกือบหมดแล้ว มดงานตัวหนึ่งกระซิบ เราจะต้องทำอย่างไรต่อไป เทพเจ้าช่างโหดร้ายนัก ราชาคางคกสูดลมหายใจเข้าลึกจนท้องพองโต ความแข็งแกร่งแพ้ไปแล้วความเร็วก็แพ้ไปแล้วแต่เราจะใช้ความเล็กกระจ้อยร่อยและสติปัญญาเข้าสู้ เขากล่าวพลางมองไปที่เหล่าปลวกและมดตะนอยที่เหลืออยู่ ความพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ทำให้ราชาคางคกถอดใจ เขานั่งนิ่งอยู่บนโขดหินดวงตาสีทองจ้องมองวิมานบนฟ้าด้วยความมุ่งมั่น ในเมื่อพละกำลังสู้ไม่ได้ เราจะบั่นทอนจากข้างใน เขาเรียกประชุมเหล่าแมงกินผ้าและมดมอดซึ่งตัวเล็กกระจ้อยร่อยที่เทพเจ้ามองข้าม จงแฝงตัวเข้าไปในคลังอาวุธ ราชาคางคกกระซิบบอก อย่าแตะต้องคมดาบแต่จงแทะเล็มด้ามจับและสลักให้ผุกร่อนจนเหลือเพียงเปลือกไม้ที่รอวันแตกสลาย เหล่าแมลงนับล้านอาศัยความเล็กกระจ้อยร่อยลอบริ้นผ่านช่องว่างของเมคาเข้าไปในห้องเก็บอาวุธของเหล่าทวยเทพ เสียงแกรกๆของกรามจิ๋วที่กัดกินเนื้อไม้นั้นเบาหวิวเสียจนไม่มีเทพองค์ใดเฉลียวใจ เมื่อได้รับรายงานว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้วราชาคางคกก็เริ่มแผนขั้นที่สอง เขารวบรวมกองทัพกบนานาชนิดมดปลวกบุกขึ้นไปประจันหน้าถึงประตูเมืองสวรรค์ เทพเจ้าผู้โอหัง ราชาคางคกคำรามพลางพองตัวจนใหญ่ยักษ์ ข้าขอประกาศสงครามครั้งสุดท้ายหากท่านไม่ยอมคายหยดฝนลงสู่โลกมนุษย์ข้าจะสั่งให้ปลวกพวกนี้กัดกินฐานวิมานของพวกท่านให้ถล่มและกองทัพกบของข้าจะแผ่เสียงกึกก้องให้หูของพวกท่านไม่มีวันได้พบกับความสงบสุขอีกต่อไป เจ้าคางคกโอหัง เทพเจ้าผู้เป็นหัวหน้าตวาดก้องด้วยความโกรธเกรี้ยว ข้าจะตัดหัวเจ้ามาประดับประตูวัง และเมื่อพูดจบเหล่าเทพเจ้าต่างกระชากดาบออกจากฝักด้วยความรวดเร็วหมายจะบั่นคอสัตว์ชั้นต่ำเหล่านี้ให้สิ้นซาก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพียงแค่เงื้อดาบขึ้นกลางอากาศตัวดาบโลหะอันหนักอึ้งกลับหลุดออกมาจากด้ามที่ผุกร่อนตกลงมากระแทกพื้นดังระงม บรรดาเทพต่างยืนตะลึงมองดูด้ามไม้ในมือที่เหลือเพียงเศษผงไม้ร่วงพลูลงมาตามง่ามนิ้ว อาวุธของข้าเกิดอะไรขึ้นกับอาวุธของข้า เทพเจ้าตัวหนึ่งอุทานด้วยความตกใจ ใบหน้าถอดสีเมื่อเห็นกองทัพมดและปลวกเริ่มไต่ขึ้นมาตามขาของพวกตน ส่วนกองทัพกบก็ประสานเสียงอบอบดังสนั่นจนเหล่าเทพปวดโสตประสาทอย่างรุนแรง ยอมแพ้เสียเถิดราชาคางคกประกาศชัยชนะ เทพที่ไร้ดาบก็ไม่ต่างจากมนุษย์ที่ไร้น้ำ ส่งฝนลงไปเดี๋ยวนี้ เหล่าเทพเจ้าที่สิ้นฤทธิ์และไร้อาวุธคู่กายต่างพากันคุกเข่ายอมจำนนต่อสติปัญญาของราชาคางคกในที่สุด และสุดท้ายท้องฟ้าที่เคยแห้งแล้งก็เริ่มมืดครึ้มด้วยเมฆฝน เสียงฟ้าร้องไม่ได้เป็นเสียงแห่งการข่มขู่จากเทพเจ้าอีกต่อไปแต่เป็นสัญญาณแห่งชัยชนะของเหล่าสัตว์ตัวจิ๋วและหยดน้ำใสๆก็เริ่มร่วงหล่นลงมาสัมผัสกับพื้นดินที่แตกระแหงเป็นครั้งแรกในรอบ7 ปี โอ้ ฝนลงมาแล้ว ชายชราในหมู่บ้านกระซิบพลางแหงนหน้ามองฟ้ารับน้ำฝนที่ชุ่มฉ่ำเข้าสู่ร่างกาย ท่ามกลางความเงียบงันหลังสงครามสิ้นสุดลงเหล่าเทพเจ้าผู้จำนนได้ก้าวออกมาเจรจากับราชาคางคก ความโกรธเกรี้ยวในคราแรกแปรเปลี่ยนเป็นความนับถือในสติปัญญาของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กจ้อยเหล่านี้ ราชาคางคกผู้ปรีชา เทพเจ้าองค์หนึ่งกล่าวด้วยเสียงอันก้องกังวาน พวกเรายอมรับความพ่ายแพ้แล้วเราจะไม่เพิกเฉยต่อความหิวกระหายของโลกเบื้องล่างอีกต่อไป เราขอสัญญาว่าทุกๆปีเมื่อถึงฤดูกาลที่เหมาะสมเราจะปล่อยหยาดพิรุณลงไปชะโลมแผ่นดินให้เขียวขจี แต่พวกเราบนสวรรค์นั้นกาลเวลาแตกต่างจากโลกมนุษย์นักเจ้าจะช่วยเป็นผู้ส่งสัญญาณเตือนพวกเราได้หรือไม่ว่าเมื่อใดที่โลกเริ่มกระหายน้ำอีกครั้ง ราชาคางคกได้ยินแล้วก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองเหล่าขุนพลข้างกายที่มีพลังเสียงอันทรงพลังที่สุด ข้าจะทำตามนั้น ราชาคางคกตอบ และข้าจะมอบหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้แก่พงพันธุ์แห่งกบทั้งหลาย ราชาแห่งคางคกวางแผนการอย่างรอบคอบ ช่วงเวลาตั้งแต่เดือน3ถึงเดือน6ของทุกปีเป็นเดือนที่เข้าสู่ช่วงฤดูฝน เมื่อกบเริ่มส่งเสียงร้องประสานกันเป็นท่วงทำนองอบๆอย่างพร้อมเพรียงเสียงนั้นจะพุ่งทะยานผ่านหมู่เมฆขึ้นไปถึงหูของเทพเจ้าเป็นรหัสลับว่าถึงเวลาส่งฝนได้แล้ว และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อลมร้อนเริ่มจางหายและเข้าสู่ช่วงเดือน3แผ่นดินที่เคยเงียบเหงาก็จะกลับมามีชีวิตชีวาด้วยเสียงวงดนตรีแห่งทุ่งนา ฟังนั่นสิแม่ เด็กน้อยในหมู่บ้านตะโกนอย่างร่าเริงเมื่อได้ยินเสียงกบระงมจากข้างสระน้ำ นั่นคือเสียงของทูตแห่งราชาคางคก หญิงสาวผู้เป็นแม่ยิ้มพลางแหงนมองเมฆครึ้มที่กำลังก่อตัว พวกเขากำลังเรียกฝนให้พวกเราแล้วและอีกไม่นานแผ่นดินจะเย็นฉ่ำและนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมจนถึงทุกวันนี้ทุกครั้งที่กบประสานเสียงร้องกันลั่นทุ่งท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีมนและหยาดฝนจะร่วงลงมาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตตามพันธสัญญาแห่งศึกแย่งฝนที่มีมาตั้งแต่ปางก่อน เมื่อชัยชนะตกเป็นของเหล่าผู้ต่ำต้อยความสงบสุขก็กลับคืนสู่แผ่นดินอีกครั้ง หยาดฝนโปรยปลายลงมาอย่างสม่ำเสมอตามคำมั่นสัญญา แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นราชาแห่งคางคกผู้เที่ยงธรรมไม่เคยลืมเหล่าทหารกล้าที่ร่วมรบ ราชาคางคกเรียกพวกแมลงกินผ้ามาเข้าเฝ้าหน้าบัลลังก์หิน เจ้าคือผู้กุมกุญแจสำคัญในศึกนี้หากไม่มีฟันจิ๋วๆของพวกเจ้าที่กัดกร่อนด้ามดาบเทพเจ้าเราคงไม่มีวันชนะ ด้วยฤทธาแห่งราชาผู้พิชิตราชาคางคกได้ประทานพรวิเศษ ข้าขอให้เจ้าและพงพันธุ์มีส่วนหัวและกรามที่แข็งแกร่งดังเหล็กกล้า นับตั้งแต่นั้นมาแมลงเหล่านี้จึงสามารถกัดกินและแทะวัตถุที่แข็งแกร่งได้อย่างง่ายดายเป็นเครื่องเตือนใจให้ถึงวีรกรรมการลอบจู่โจมคลังอาวุธสวรรค์ เมื่อฤดูฝนมาถึงพื้นน้ำที่เคยแห้งขอดกลับมาเต็มตลิ่งเหล่ากบและอึ่งอ่างนับล้านต่างเริงร่าพวกมันไม่ได้ร้องเพียงเพื่อส่งสัญญาณเท่านั้นแต่เป็นการฉลองชัยชนะที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุรุ่น ท่ามกลางสายฝนที่พรำลงมาเสียงอบอบกึ่งกึ่งดังประสานกันจนแผ่นดินสั่นสะเทือนเป็นวงดนตรีธรรมชาติที่อื้ออึงจนแทบไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง เสียงร้องที่ดังปานหูจะหนวกนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในทุ่งนาแต่ต้านแรงลมพุ่งทะยานขึ้นไปสั่นคลอนม่านเมฆบนวิมานของเทพเจ้า บนสวรรค์อันไกลโพ้นเมื่อเทพเจ้าได้ยินเสียงกึกก้องจากเบื้องล่างพวกเขาจะสะดุ้งตื่นจากภวังค์และรำลึกถึงวันที่ดาบหลุดออกจากด้าม ฟังนั่นสิเสียงกองทัพคางคกมาถึงแล้ว เทพเจ้าองค์หนึ่งจะตรัสขึ้นพลางรีบเร่งเปิดประตูน้ำรีบส่งฝนลงไปเถิดก่อนที่พวกมดและปลวกจะขึ้นมาแทะวิมานของเราอีกครั้ง และด้วยเหตุนี้เองทุกๆปี ในยามที่ฟ้ามืดฝนเป็นใจเสียงร้องระงมของเหล่ากบจึงเป็นเสียงแห่งความสุขของมนุษย์เป็นเสียงแห่งชัยชนะของสัตว์และเป็นเสียงเตือนภัยที่ข่มขวัญเทพเจ้าให้รักษาสัญญาตลอดไป